มานะมามามาสตาร์ฟิน
สนับสนุนโดยใสปิ๊ง สูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟาง สร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องใสปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ยังอยู่ด้วยกันในรายการ Star Fin นะคะเจนนี่
สาฟินค่ะ
เรนนี่ และน้องเบนรวมถึงน้องเบนนี่
เบนนี่นะคะ
<laughs> ช่วงท้ายรายการแล้วค่ะ เราอยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ ร้านบ้านนาการ์เด้นซอยนวลจันทร์
ค่ะ 56
56 นะคะ จากปากซอยเพียง 800 เมตร ก็ได้เจอร้านอาหารแบบว่าชิลๆ สบายๆบรรยากาศดี
ใช่
อาหารสะอาดอร่อยดนตรีชิลๆนะคะ
อร่อยด้วย นี่
กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา
ค่ะ
แบบว่าสวยมากๆ เข้ากับแบบบรรยากาศของเราวันนี้มากๆนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศดีๆ กับน้องสาวสวยๆนะคะ
ค่ะ
น้องเบนนะ
ค่ะ
ท้ายรายการแล้วแหละนะ ก็ คือ น้องเบนก็จะมีโปรเจกต์เยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นเล่นเล่นภาพยนตร์นะ
ค่ะ
แสดงภาพยนตร์
เป็นนักแสดงและ
ห้องดับจิตนะคะเด่นๆเลยตอนนี้
แล้วก็ เล่นละครด้วย
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ร้องเพลงนะคะ
ประกอบภาพยนตร์
ห้องดับจิตอันนี้นะคะ
ค่ะ แต่ว่าล่าสุดนี้ก็จะมีโปรเจกต์เห็นว่ามีโปรเจกต์อยู่
ค่ะแล้วก็ทำเพลงด้วยอะ
ค่ะ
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 ชื่อวง Man to Girl ค่ะ
Man to Girl
ค่ะ
Man to ก็ Man หนึ่ง
อ๋อ
ผู้หญิง
ผู้ชายหนึ่ง
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองค่ะ
เนาะ Man to Girl นั่นเองมีใคร
อ๋อ
ค่ะ
ร่วมวงกับเราบ้าง
มีพี่แม็กพัทรพงศ์แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยอหญิงกัญญารัตน์แล้วก็น้องเบนนรีรัตน์ค่ะ
อืม
คอนเซปต์วงเป็นไงบ้าง
เป็นแนวไหนเพลง
เป็นลูกทุ่งโมเดิร์นค่ะ
ลูกทุ่งโมเดิร์น
ลูกทุ่งโมเดิร์น
มันเป็นยังไงลูกทุ่งโมเดิร์นพี่เจน
นะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ
เราเคยได้ยินแต่ลูกทุ่งป๊อปนะ
อันนี้อาจจะเป็นแนวดนตรีแบบ
<laughs>
modern
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่ง
จะเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่ใช่ค่ะจะมีกลิ่นอายเป็นลูกทุ่ง
เออเออเออ
อ่า
ก็คือวางแผนกันไว้แล้ว
ค่ะ
เริ่มเขียนเพลงเริ่มเข้าห้องอัดอะไรยังไงถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็เข้าห้องอัดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
นะ คือหนึ่งเพลงร้องกัน3คน
ค่ะ
นะคะ
อืม หนึ่งเพลงสามคน
เดี๋ยวพี่เดาเอาว่าเพลงแรกต้องเป็นแดนแดนแน่เลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แดนก็ต้องมีเต้นด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อก็ต้องไปเรียนเต้นอีก
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เออ
เก่งครบเครื่อง
เรียนเต้นก็ได้ครูเอวิตามินเอสอน
อ๋อ
โอ้
ด้วยอ่า
นี่แบบว่าแบบ
ไม่
พี่เอ
<laughs>
ไม่ธรรมดานะ
นี่เขาสุดยอดนะคะ
ค่ะ
เอาถ้างั้นช่วงนี้เวลาก็แบบว่าไหนจะเรียนเต้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เรียนร้องได้ไหม
เรียนร้องเพลงก็เรียนค่ะ
ต้องเรียนเสริมเพิ่มด้วยใช่ไหม
ได้คุณอาชินกรไกรลาศด้วยค่ะสอนค่ะ
เฮ้ย โห
ระดับเทพทั้งนั้นเลยนะพี่เจน
ใช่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 
คุณอาชินกรไกรลาศ
โหสุดยอดเลย
ค่ะ
นะคะนี่ก็คือ
เอ้ยแต่นี่เขาเป็นลูกคอลูกทุ่งเลยนะ
สุดยอดเก่งมากเลยค่ะคุณอาเขา น่ารักค่ะเขาใจดีด้วย
คุณอา
แล้วอย่างนี้
สอนว่าไงบ้าง
พี่อุ้มได้ไหม <laughs> อุ้มได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
อ่าแล้วอย่างนี้คือเราก็ต้องร้องลูกทุ่งได้นิดนึงตอนนี้เรียนรู้ยังคะตอนนี้
ลูกทุ่ง ลูกทุ่งจริงๆเราก็ไม่ค่อยเก่งค่ะจะเป็นร็อกสตริงมากกว่า
นะ
แต่ทางผู้ใหญ่เขาก็อยากให้ร้องเพลงลูกทุ่งเปลี่ยนแนวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะมีเริ่มสอนหรือยังตอนนี้
ค่ะ
มีเราบ้างค่ะ
แล้วคุณอาสอน step แรกว่ายังไงบ้างคะ
ก็ คำ
อืมคำลูกทุ่งต้องชัด
ใช่ค่ะต้องชัด
อ่า
ค่ะ
อ่า แล้วก็
นิดหนึ่งไหมนิดหนึ่งไหม ยังร้อง
มีแบบ
<laughs> ยัง
ได้ไหม
อ๋
ยังดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่ค่อยถนัดลูกทุ่งเท่าไหร่
อ เออเออเออต้องใช้
อ๋อแต่ก็คือเริ่มเรียนรู้แล้ว
เริ่ม
เวลาต้องใช้
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเรียนอยู่อะค่ะ
เวลา อืมนะก็คือได้เรียนรู้ทั้งการเต้นการร้องเพลง
ค่ะ
การเรียน acting กับแบบว่าโอ้โหสุดยอดขั้นเทพทั้งนั้นเลยนะคะก็เลยทำให้น้องเบนมีความสามารถมากมายขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามีการเรียนนี่ด้วยนะอะไรนะ
คิวบู
คิวบูด้วยใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
เหรอจะมีหนังบู๊อีกเหรอเนี่ย
ค่ะก็จะเป็นฉากมีฉากบูในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยห้องดับจิตอ่า
มีคิวบูด้วย ค่ะ
จริงป่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องมีกระเดดไอ้ยกระโดดกระเดด
โอ้ <laughs> ที่
กระโดดแบบเตะต่อยอะไรอย่างนี้นะว้าว
มีค่ะ
โอ้โห
ก็
ทุกอย่างเลยเนี่ย
ห้องดับจิตมีคิวบู๊ด้วยเออน่าสนใจมากๆเลยพิศวาสฆาตกรรมและมีคิวบู๊ด้วย
มีคิวบูด้วย
อันนี้ต้องไปเรียนกับใครคะ
ใช่ค่ะ ก็ได้คุณอาเป้าปรปักษ์ค่ะมาสอนคิวบู
อืม ค่ะยากไหมอะเราต้องเริ่มต้นจากยังไง
ก็ต้องฟิตร่างกายอะค่ะฟิตร่างกายอันดับแรกต้องฟิตร่างกายให้
อืม
ค่ะ
แข็งแรงเลยค่ะเพราะว่าเล่นบูนี่ ก็เหนื่อยค่ะ
ใช่ไหม โอ้จะมาใช้ stand-in ตลอดก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
<laughs>
ต้องมีแบบ
เออ
ชอบเล่นจริงมากกว่าค่ะ
เตะต่อย
อืม
มันจะได้แบบ ได้อารมณ์มากกว่าอ่า
มันก็เป็นการป้องกันตัวด้วย
เออ ค่ะ
ทีนี้พอเราพอไปเรียนแล้วเนี่ยเรายังแบบว่าอยากจะกลับไปเรียนแบบมันมีคอร์สนะพอเรียนเสร็จแล้วอยากกลับไปเรียนอีกไหมบางทีผู้หญิงบางคนก็จะมีตอนนี้ก็มีเรียนต่อยมวยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อยากเรียนไหมชอบไหม
อยากอยากอยากน้องเป็นชอบค่ะ
อืม
อืมคนนี้
ใช่
ผู้หญิงคนนี้คือแบบว่า คือใฝ่เรียนนะแล้วก็มีสิ่งอะไรดีๆเราก็เรียนรู้เอาเข้าตัวเองใช่ไหมแล้วเราคิดว่าถ้าอาพูดถึงเรื่องการชอบเรียนแล้วเราจะเรียนต่อไหมในเมืองไทยปริญญาโทปริญญาเอกอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> อืม คิดว่าจะเรียนต่อค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะก็คือแผนไว้ว่าอยากเรียนคณะอะไร
อยากเรียนนิเทศ
นิเทศ
นิเทศค่ะ
นิเทศนะเออ
มันจะตรงสายมากไงพี่เจน
<laughs> ค่ะ
ใช่
ใช่
นะคะแล้วก็อีกหน่อยเราก็เป็นคุณครูได้นะเพราะว่าเราเนี่ยได้รับความรู้จากคุณครูขั้นเทพทั้งนั้นหมดเลยที่อยู่ในตัวเราใช่ไหมเราก็สามารถถ่ายทอดให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ได้นะคะเออเนี่ยเห็นงานเยอะเห็นแบบว่า
ค่ะ
ทั้งงานแสดงงานร้องเพลงแล้วก็โปรเจกต์อีกแสนล้าน
ใช่เยอะมาก
ดูแลตัวเองยังไงแบ่งเวลายังไงบ้างอืม
ค่ะก็เวลาว่างน้องเบนก็จะโยคะ
อืม
อ่าโยคะแล้วก็จะมีวิ่งด้วย
อืมโยคะ
เออเริ่มต้นยังไงเหรอโยคะเนี่ยเล่นยากไหมพี่นี่ไม่เคยเลยนะอืม
โยคะ ตอนแรกๆก็จะ ปวดปวดปวดตัวหน่อยระบมกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ค่ะ
มันเหมือนดัดตัวนะการดัดตัว
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะมีเล่นฮูลาฮูปด้วยอ่า
อ๋อ หน้าเออถึงว่าเอวข้อเสร็จเราต้องเอา
เมื่อก่อนน้องเบนเป็นคนอวบมากนะคะเป็นคนอวบเป็นผู้หญิงอวบแล้วก็ลดลงมาหน่อย
ค่ะ เออ ใช่ไหมก็คือโดยการออกกำลังกายเหล่านี้แหละแล้วก็เล่นฮูลาฮูปด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าด้วย
ใช่ค่ะ
อาจจะบางคนอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะช่วงกระดูกอาจจะแบบเป็นคนกระดูกค่อนข้างที่เล็ก
ค่ะเป็นคนโครงสร้างใหญ่อยู่แล้ว
แล้ว ใหญ่
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่อิตาลีตอนเด็กมาแล้วก็เลยกินอาหารเหมือนฝรั่งเขากินอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบสูงใหญ่
ด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกินพวกแป้งอะไรอย่างเงี้ยเราชอบกินสเต็กด้วย
ค่ะ ถึงได้เปิดร้านสเต็ก
<laughs>
ดีดี
ค่ะ
<laughs> ก็เลย
ดีก็เปิดอะไรที่ตัวเองชอบนะ
ทีนี้มันก็ต้องมีการออกกำลังกายเพราะไม่งั้นร่างกายเรามันจะแบบว่ามันก็
ค่ะ
อ่ะ
อาจจะแบบ ใหญ่ใหญ่ไปด้วยนะเพราะว่าคนต่างชาติที่เขาตัวโตนะ
ค่ะ
อืม
นะนี่ระวังน้องเบนนี่ตกเธอ
ดูแลสุดชีวิตแล้วเนี่ย
อุ้มไว้ดีๆโอ้ยฉันละเป็นห่วง
<laughs>
น้องเบนนี่อ่ะนะช่วงท้ายรายการแล้วอยากให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะผลงาน
ค่ะน้องเบน
Facebook
ค่ะน้องเบนก็ขอฝากผลงานภาพยนตร์ห้องดับจิตด้วยนะคะที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้
ค่ะ
แล้วก็มีผลงานละครทางช่อง3ด้วยพรมแดนแสนรักแล้วก็เพลง Man to Girl ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีละครช่อง 5 อีก
แล้วก็มีละครช่อง 5ค่ะ
นี่ ลูกเธอจะกินกระดาษแล้วเนี่ย
นี่ลูกให้คุณแม่ทำงานก่อนแม่กำลังฝากผลงาน
อ่า
นะอ่ะทีนี้มี IG มี Facebook อะไรไหมให้แฟนๆได้เข้าไป follow กัน
ค่ะติดต่อทาง IG นะคะจะเป็นเบนนรีรัตน์ Facebook เบนนรีรัตน์ค่ะ
เป็นภาษาไทยหรือ
ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เปล่าคะ ภาษาอังกฤษ
นะ
ว่า
BEN ค่ะ NARAT
อันนี้เลย
เป็นนารีรัตน์ตรงตัว
ง่ายมากเลย
เบนนรีรัตน์เบนนรีรัตน์
โอเค
ค่ะ
ติดต่อได้เลย
แล้วนี่บางทีนะดาราศิลปินชอบไป Facebook ปลอมอันไหนจะรู้ว่าเป็นของเราจริงๆ
ก็เยอะก็เคยเจอเหมือนกันเฟซปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เอารูปเราไปลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมแล้ว ใช่ก็ต้อง
ค่ะ แต่ของน้อง
ก็
ระมัดระวัง
เบนนี่ของแท้แน่นอน
ของแท้ค่ะมีเฟซเดียวค่ะเบนนรีรัตน์ค่ะค่ะ
อ่า เล่นเองตอบเองนะ
โอเค
แล้วก็จะมีวงเล็บเบนนรีรัตน์เป็นภาษาไทย
อ่า
ตามนั้นถ้า
ค่ะ
search ภาษาไทยก็เจอภาษาอังกฤษก็เจอ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้การติดต่อจ้างงาน
ติดต่อจ้างงานนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ 0909954097 ค่ะ
ค่ะอีกครั้งหนึ่ง
0909954097 ค่ะ
ค่ะก็ติดต่อได้เลยจะร้องเพลงก็ได้
อืม ค่ะ
แสดงหนังละครก็ได้หรือว่าใครอยากไปชิมฝีไม้ลายมือน้องเบนในการทำสเต็ก
ค่ะ อ่าได้เลยเบอร์นี้เลยค่ะ
เจอกันนะคะโอ้โหหรือว่าใครอยากจะเช่าคอนโดน้องเบน
ค่ะ
จัดให้อีกเหมือนกัน
<laughs>
สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณรายการ Starfin นะคะพี่เจนนี่แล้วก็พี่เลนนี่
ค่ะโอ้โห
ขอบคุณน้องเบนด้วยเช่น
ด้วยค่ะ
ด้วยเช่นกันนะค
กันค่
ค่ะขอบ
ะ
ะนะคะและวันนี้
น้องเบนนี่ด้วย
ขอบคุณน้องเบนนี่ด้วยทางรายการ
อ่า
Starfin นะคะ แม็กซาโก้ TV ก็มียูโตริเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมูลค่า 1,800 บาทมอบให้กับน้องเบนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นจุลินทรีย์คุณภาพนะคะ ก็เป็นสูตรจากประเทศญี่ปุ่นนะ การทานจุลินทรีย์เนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการขับถ่ายที่ดีขึ้น แล้วก็แถมยังทำให้หน้าตาของเราเนี่ยไม่เหี่ยวไม่แก่ง่ายด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญ
ค่ะ
ป้องกันโรคได้ด้วยนะ
เออ
จุลินทรีย์นะคะก็
ใช่
มีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคมะเร็งมากมายนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะตามที่เบอร์ข้างล่างนะคะ
ใช่แล้วนะคะเราก็เป็นห่วงน้องเบนไงเห็นแบบว่าทำงานหนักก็ต้องมีอะไรไว้เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพนะคะเอาละเดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วแหละต้องลากันไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ดาวเด่นของเราจะเป็นใครนะคะจะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ให้คุณได้ฟินกันก็ติดตามนะคะ แม็กซาโก้ TV PSI 139 กับรายการ
ค่ะ
Star Fin บ่ายโมงจนถึงบ่าย2นะคะวันนี้ขอบคุณน้องเบนมากๆนะคะแล้วก็
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณสถานที่นะคะร้านบ้านนาการ์เด้นในซอยนวลจันทร์56นะคะจากปากซอย800
ค่ะ
เมตรอยู่ซ้ายมือนะคะก็มาเจอกันตรงนี้ได้ทุกวันเลยนะคะประมาณ4โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะบริการกันแบบว่าเต็มที่
ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากจะมาแล้วพี่เจนติดต่อที่เบอร์อะไรร้านนี้
ถ้าอยากจะมาร้านนี้เหรอติดต่อที่ 084 333 8804 นะคะ 084 333 8804 ค่ะนะคะวันนี้พวกเรา
อืม ค่ะ
Star Fin ฮอตทุกซีนฟินทุกช็อตฟินเฟอร์ลากันไปก่อนนะคะ
ฟินเฟอ ร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยาก บ๊ายบายบ๊ายบายกันแล้ว
วันนี้เวลาเบิร์ดเวลาแล้วนะจ๊ะ อีกทีหนึ่งมอไซค์แรงมาก เดี๋ยวรถยนต์อีกนะคะวันนี้
เดี๋ยว
พวกเรา นี่ท่า พวกเราสตาร์ฟินแล้วแต่หนูจะทำท่าสตาร์ยังไงก็ได้แล้วแต่หนูสตาร์ฟิน